บาทจ้ะ โอ้ อาละวาดแต่เช้าเลยมื้อนี้ ไปทางไหนมื้อนี้
บ่ทันฮู้
บ่ทันฮู้ ว่าเจ้าของสิได้ไปทางไหนติ ข้าวข่อยยังบ่ทันหุงอยู่
ตัดฟืนไว้น้อยไว้
ฮะ
มันน่ะจะหาไปบ้านก็เอาใส่รถ
โอ้ นี่ก็ว่าอยากไปหาฟืนมาดังอยู่ บ่มีฟืนฮอดสิหุงข้าว บ่มีเวลาจักเทื่อ มาเร็ว พ่อได้หยังมานี่ เร็วๆ มาเบิ่ง พี่เอามาพี่แม่พ่อ เออ พ่อได้หยังมาเด้อ เด้อ เด้อ พ่อได้บักพร้าวเด้อ พ่อได้บักพร้าวเด้อครับเด้อ โห ไลฟ์นานๆ แม่บอลเพิ่นว่า เดี๋ยวจะให้พ่อเลินไลฟ์นานๆ นะคะ เดี๋ยวให้พ่อเลินมาอยู่เป็นเพื่อนอ้วน แม่จะไปหุงข้าวก่อน มาเร็วๆ มาเต้นทั้งพี่ให้เอฟซีเบิ่งแหน่เด้อ เร็วๆ เร็วๆ ดาวคือเป็นคนบ่ส่วงนี่ล่ะค่ะ เป็นคนทรงโลงเซ็งเลง คือคนบ่ได้ถอนจังได๋บุ เยอะ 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 อะไร พี่ฝนบอกว่าสายๆ ก็ได้ รอพี่ปีมาปอก รอพี่ปี พี่เอาสาดมา มานั่งเล่นให้ลูกพี่มา สิไปหาฟืนมาหุงข้าวแล้ว มานั่งปอกเล่นให้ลูก ถ่าพี่ปีพี่มา เก้าลูกยังวะ <coughs> มาเต้นเร็วๆ แม่สิร้องเพลงให้เต้นเร็วๆ เร็ว มาเต้นพี่เร็วๆ เอามะพร้าวเข้าปากก่อนเร็วๆ เร็วๆ กล้วยเข้าปาก มะพร้าวเข้าปาก กล้วยเข้าปาก เร็วๆ เร็วๆ บ่เห็นเด้ บ่เห็นเด้พ่อ อะกล้วยเข้าปาก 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 เฮ็ดอีหยังจังซั่น อะกล้วยเข้าปาก เอากล้วยเข้าปาก เออ เอากล้วยเข้าปาก เออ เอากล้วยเข้าปาก เฮ็ดหยังจังซั่น พี่ปีจะไปทำไมชัยภูมิ พี่ลี พี่ปีเขาจะไปทำไมชัยภูมิ
มังกรสีลูก
เอามาก่อนสี่ลูก อ้าวมะพร้าวเข้าปากมะพร้าวเข้าปากเร็วมะพร้าวเข้าปากก่อน มะพร้าวเข้าปากโอ้โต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 เดี๋ยวพอปอกก่อนนะพอประท่านได้ปอก ฮะ เห็นสมบอกว่าพ่อกับแม่จ้า แต่ไม่แน่ใจโอ้ เป็นไร ฮะเป็นอะไร เดี๋ยวพ่อก็เอามาให้กิน เฮ้ยอะคอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับเฮ้ย
ขี้ดินเด้อนั่น
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนลานเหล่า
จักหน่อยเหรอ
ออกมาจิบเบาเก่าหน่วย เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
เกลียด
บ้า
เดี๋ยว
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก พ่อกระปอกบกพร้าวลูกก็อยากกิน ตื่นขึ้นมาก็ต้องได้กิน นี่คือจิตชีวิตประจำวันของผม โอ้ยมึงเจ้าโอ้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 
อุ้ยเฉียด เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
พ่อปอกอยู่
บ่ได้ทันใจปานใดหลิว เฮ้ยเดี๋ยวเฉียดแล้วแม่ถอดแล้วเฉียดไปกินข้าว
มัน โอ้ตุ้มนั่นลมอีหลีนั่นนั่นนั่น มันอันเพลงเขาบ่นี่ FC คะได้ยินเสียงเพลงไหม
มันบ่ฮอดดอกบ่ฮอดดอก
เขาเปิดเพลงอยู่ข้างบ้าน FC ได้ยินเสียงเพลงไหม
ไม่ได้ยินดอกบ่ฮอดดอก
ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวพอปอกอยู่
คือพ่อค้าเนาะ
ใส่คือพ่อค้า
อืม กล้วยเข้าปากมะพร้าวเข้าปาก เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นจะได้ เกียบปะโถ
ดาวพ่อปอกอยู่ อยากเห็นหน้าพ่อเลินอยากเห็นหน้าพ่อเลินทำไม
หือ ตาปูดอยู่ไปกินยังไม่หายเลย เขาจะไปตัดหญ้าไว้เขามาแจกอยู่ว่าเต้
อืม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น <laughs> ปีใหม่สิมาบ่น
บ่ฮู้
สุเทียเคยมาอยู่นะย่านเป็นมิตรธุระ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปชัยภูมิแหมเพิ่นสิไปโอนรถเพิ่นติบ่รู้คือกัน
อืม เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวพ่อปอกให้ใจเย็น
มันครบเก้าบ่นั่น
บ่เอามาสี่ลูกก่อน ได้แล้วสี่ลูก แป๊บเดียวแป๊บเดียวเย็น พ่อค้า
ระวังนิ้วเจ้าของเด้อพ่อค้า น่ะทรายเข้าตาหาเรื่องหาเรื่องเลย อ่อนบ่นั่น อ้วนบอกนิ้วมือไม่เอานะพ่อ
เอ้ยแม่มือ
อืม
ข้าวโพด
ออกน้ำเหี้ยติ
อืมแต่ น้อยเดียว โอ้ยเนาะ บางอ่อนมันฝีมือเนาะ เดี๋ยว ลองไหม
พาเครื่องให้กินจะค่ำก่อนนะ
เดี๋ยวคนจากล่องพี่มือเรียนเนาะ
พี่ลี่ว่ากว่าจะแก้ผ้าเสร็จ ดาวหิวไปถึงกรุงเทพแล้วนะพ่อว่าสัน
มาปอกเองว่ะ
ตะเลินบอกให้พี่ลีมาปอกให้ลูกชายเอง อ้วนจะได้มะพร้าวน้ำรสเค็มไหมนะ FC ว่ะ เดี๋ยวก็ไปปีหน้าก่อนพี่ลี่ว่ะ
เนี่ยภูเขาที่ไหน แปลกเนาะ
ได้เกือบครึ่งทางแล้วค่ะนี่ ถ้าถอดเสื้อได้ก็ครึ่งทาง แล้วก็จะเหลือกางเกง
น้ำมันได้ก็ได้ไป ดาวดาว ดาวดาว
<laughs> ได้เสื้อแล้วนะคะ เหลือกางเกงนะคะ ทีนี้ หันมาให้ FC เบิ่งน้ำแน่นี่แม่อุยะ มีเสียงขอเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง พ่อก็อยากเฮ็ดเป็น ลูกก็อยากหิว โอ้ย
จักหน่วยเป็นอะไรจักหน่วย ยาวจักหน่วยเก้าลูกตัวละสามลูกกี่
บ่ฮู้แต่เพิ่นสั่งว่าเก้าลูกนั่นได้แล้วลูกหนึ่ง
เพิ่นมึงบ่
พี่ฝนดูไหมเนี่ย พี่ฝนได้แล้วนะหนึ่งลูก เอาให้กินก่อนนะนะพ่อมีแห้งหะนะ
โอ้ยจังหน่วย
ตัวนั้นทุบเครื่องซ่อนขูดเลย
โอ้ยจุ
บอกว่ามันบ่ได้ซ่อนขูด
งั้นเอา ควรเอา ครับเร็ว ครับกันเร็วครับ ครับสวย ครับ สวย ลงออกลง ลงก็อยากกินมะพร้าว ฮะ ไปเลย เหลือสองหน่วย ครับ
เออ เสียงจูบน้ำบอกพร้าวไหมพี่หลงก็นั่งเฝ้าเออ เออ แซ่บหลาย หนูฉีดแล้วนะคะ ป้าประภัยขี้เลื้อนของพี่หลงหนูฉีดแล้ว คุณหมอมาฉีด2 อาทิตย์ นะคะ พุ่นฝันเห็นดาวอังคารละพุ่นเห็นบ่ ได้กินบักพร้าวหวาน คนฝึกก็อยากฝึกนะคะ คุณถอดกลางไปหรือเปล่า มันต้องถอดใกล้ๆ เสียงโทรศัพท์ดัง
ตั้งไว้
พอเบิ่งกล้องนำแหน่
เอา มะพร้าวเข้าปากเร็ว อ้วน อ้วนมะพร้าวเข้าปากเร็ว เร็ว เอา อ้วน มะพร้าวเข้าปาก มะพร้าวเข้าปาก เอ้ย เอาถึงไหนแล้ว ทวนเดี๋ยว เจ้า อ้วนได้แล้วลูกอ้วน พอได้แล้ว อ้วนพอได้แล้วเอ้ย พอได้แล้วเอ้ยมาเอามาเอา พอทำได้แล้วเว้ย FC ครับผมทำได้แล้ว ผมทำได้แล้ว ดู ทำได้แล้ว อ้วนพ่อทำได้แล้วอ้วน นี่ครับ ของพ่อทำได้แล้ว เห็นไหมสวยไหม ลองกินไหม ลองกินเป็นไหม อ้วนเอามะพร้าวเข้าปากลูก จุ๊บพ่อก่อนเลย จุ๊บ อ้าวอ๋องเม็ดหมด ไงครับ FC ครับผมทำสำเร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับเพราะว่าน้องดาวได้กินไปแล้ว4ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อที่ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ปีใหม่ไม่ได้มาครับ วันไปเตะทำไมพี่หลงนั่น <laughs> จงภูมิใจมากตะเลินพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น <laughs> ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปต่อที่ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับผมขอบคุณครับ